ถึงแม้ว่าวันเกิดจะผ่านไปแล้วนะครับ แต่ก็เชื่อว่าเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งของฟลุกนะครับ ที่ขอให้ปีนี้แล้วก็ปีต่อๆไปนะครับมีแต่เรื่องดีๆ สุขภาพแข็งแรง โตขึ้น แล้วก็ คำว่าโตขึ้นนี่เป็นคำอวยพรที่ดีนะครับ หมายถึงว่าเพราะบางคนไม่ได้โตแค่อายุ แต่ว่าอยากให้ฟลุกโตขึ้นจริงๆนะครับ คิดก่อนพูด คิดก่อนทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ เชื่อว่าเราจะ ได้เจอกันอีกไปเรื่อยๆ และขอให้ทุกคน รักฟลุกไปนานๆ แล้วก็สนับสนุนฟลุกไปนานๆ ตลอดนานเท่านานครับ ขอบคุณครับ Happy birthday to you. อะไรเนี่ย ไปทำอะไรให้ดับ เออสุขสันต์วันเกิดครับ ขอบคุณครับ Happy birthday Happy birthday
วันนี้รู้สึกว่ากอดกันหน่อยค่ะ
ว้าว อย่างที่บอกครับ แฟนคลับที่มาที่นี่นะครับ หลายคนเห็นได้ชัดมากว่าสนับสนุนฟลุกทุกอย่าง ก็ขอบคุณแทนฟลุกด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ต่อไปเป็นช่วงคำถามจริงๆ